ป้าครับ ส้มโลละ60เหรอครับ
ส้มเหรอจ๊ะส้มพันเนี้ยโลละ60จ้าอร่อยนะจ๊ะ
งั้นผมเอาโลนึงครับ
จ้ะ
นี่น้อง ซื้อร้านเจ๊ดีกว่า ร้านเจ๊เนี่ยขายกิโลละ30 บาท แถมพันเดียวกันด้วย ได้ตั้ง2 โลเลยนะ
เออป้าครับงั้นผมไม่เอาของป้าแล้วนะครับ
อ้าว
เจ๊ครับงั้นผมเอา2 โลนะครับ
ได้เลยจ้า เดี๋ยวเจ๊จัดให้ 2 กิโล60 บาท เด็ดเจ๊แถมเพิ่มอีก2 ลูก
โหใจดีจังเลยวันหลังต้องมาอุดหนุนบ่อยๆซะแล้ว
นี่ พูดแล้วอย่าคืนคำนะจ๊ะ
จ้า
เฮงเฮงรวยรวยรวย
นี่เอง ทำแบบนี้ได้ไงวะ มาแย่งลูกค้าข้าได้ยังไง
นี่ แย่งอะไร ใครแย่งลูกค้าป้าฮะ ป้ามั่วละ
แล้วเมื่อกี้เรียกว่าอะไร เอ็งฉกลูกค้าข้าต่อหน้าและแถมยังขายตัดราคาข้าอีกไม่เรียกว่าแย่งแล้วจะเรียกว่าอะไร
ฉันเนี่ยแค่เสนอทางเลือกที่ดีที่สุดให้ลูกค้า ใครใช้ป้าเนี่ยขายส้มราคาแพงเหรอฮะ
ส้มพันนี้มันก็ขายราคานี้ทั้งนั้นแหละ เอ็งไปเอาส้มมาจากไหนวะถึงได้ขายถูกได้เนี่ย
ฉันไม่บอก
เออ ไม่บอกก็ไม่ต้องบอก อย่ามาแย่งลูกค้าข้าอีกนะคราวนี้ข้าไม่ถือแต่ถ้าคราวหน้านะข้าไม่ยอมแน่ สิ
ป้าจ๊ะวันนี้ไม่มีส้มเหรอจ๊ะ
มีสิมีเต็มตะกร้าเลยเฮ้ย ส้มหายไปไหนวะเนี่ย เมื่อกี้ยังมีเต็มตะกร้าเลย
คุณลูกค้าคะซื้อส้มเหรอคะร้านเจ๊ยังเหลืออยู่นะจ๊ะกิโลละ30 บาทเองจ้า
เฮ้ย เมื่อกี้เองขายส้มหมดแล้ว แล้วนี่ส้มมาจากไหน อย่าบอกนะว่าเองขโมยส้มค่ะ
นี่ป้าอย่ามาพูดมั่วซั่วนะฉันไม่ได้ขโมยสักหน่อย
ถ้าเองไม่ได้ขโมยแล้วส้มข้าจะหายไปไหน มีหน้าล่ะเองถึงได้ขายส้มตัดราคาข้าครึ่งหนึ่งได้
นี่ป้าแก่แล้วสติเลอะเลือนหรือเปล่าขายส้มหมดเองแล้วจำไม่ได้เนี่ยแล้วมาโทษคนอื่นว่าเป็นขโมยอ่ะ
ถึงข้าจะแก่แต่สติข้ามันยังดี เองนี่แหละขโมยส้มข้าแล้วยังมาแถอีกเองนี่หน้าด้านจริงๆเลย
อ้าวป้าพูดแบบนี้ได้ยังไงป้ามีหลักฐานว่าฉันขโมยเหรอ
ถึงไม่มีหลักฐานแต่ข้ามั่นใจว่าเองนี่แหละขโมยส้มข้า
แม่ค้าจ๊ะฉันเปลี่ยนใจไม่เอาแล้วจ้ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะลูกค้า เป็นเพราะป้าคนเดียวเลยฉันเสียลูกค้าเลยเห็นไหมเนี่ย
ฉันไม่สน เอาส้มฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
ฉันไม่คืนก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ขโมยไปอ่ะ
เองจะเล่นแบบนี้ใช่ไหมบอกให้คืนดีๆไม่คืนใช่ไหม เดี๋ยวเหอะเองจะได้รู้ ว่าเองเล่นผิดคนแล้ว
คิดว่าฉันกลัวเหรอคนอย่างป้าเนี่ยจะทำอะไรฉันได้
เดี๋ยวก็รู้
ทำไมมาช้าจังอะ
ขอโทษพี่ ผมทำธุระอยู่อะ
เออช่างเหอะ เริ่มงานได้เลย
ได้
แผนเดิมนะ
โอ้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  โอ้ โอ้
จับได้แล้วไอ้หัวขโมย <laughs>
โอ้ โอ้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  ป้า นี่ผมจะขาดแล้วเนี่ยเอาให้ผมก่อน
ไม่ เองต้องสารภาพมาว่าใครใช้เองมาขโมยส้มร้านข้า
โอ้ยป้าเอาให้ผมก่อน
ไม่ตอบข้าก่อนว่านางนี่ใช่ไหม
อย่านะไอ้นัท
โอ้ ใช่ครับ พี่กี้อ่ะเขาจ้างผมให้มาขโมยส้มป้าให้พี่กี้อ่ะโอ้
ไอ้นัท ฉันเปล่านะป้าฉันไม่ได้ขโมยนะมันใส่ร้ายฉันอะ
อ้าวพี่กี้ทำไมพี่พูดเงี้ย จริงนะครับป้า ผมเจ็บขนาดนี้ผมคงไม่โกหกป้าหรอก
หุบปากนายนัทฉันไม่ได้จ้างแกสักหน่อยฉันไม่ได้รู้จักกับแกสักหน่อยอย่ามามั่วนะ
ถ้าเองไม่รู้จักมันเองจะเรียกชื่อมันถูกได้ยังไง
ป้า เอาไอ้เนี่ยออกให้ผมก่อน แล้วผมจะบอกความจริงกับป้าทุกอย่างเลย
ไอ้นัท
โอ้ยป้าเบาๆป้า
นี่ถือว่าเบาแล้วนะ สำหรับไอ้พวกชอบขโมยของคนอื่นเนี่ยถ้าหนักกว่านี้นิ้วเองขาดแน่ๆ
ป้าผมขอโทษ อย่าเอาเรื่องผมเลยนะ
ถ้าจะไม่ให้เอาเรื่องเอง ก็ต่อเมื่อเองต้องเป็นพยานให้ข้าสารภาพมาให้หมด
ได้ครับป้า พี่กี้อ่ะเขาจ้างผมวันละ100ให้ขโมยส้มป้าไปขายต่อ เมื่อวานอ่ะส้มทั้งหมดที่พี่กี้ขายอ่ะผมก็ขโมยมาจากร้านป้านั่นแหละ
ไอ้นัท พูดบ้าอะไรของแกวะ
ผมขอโทษนะพี่นาทีเนี้ยผมก็ต้องเอาตัวรอดไว้ก่อนอ่ะ
นี่ ข้าบอกแล้วว่าเองเล่นผิดคนแล้ว
ป้าจ๋าฉันขอโทษนะจ๊ะป้า ฉันสำนึกผิดแล้วจ้ะ นี่จ้ะเงินทั้งหมดที่เมื่อวานขายส้มได้ฉันคืนให้ป้านะจ๊ะแต่ว่าป้าห้ามเอาเรื่องฉันนะจ๊ะ
เองคิดเหรอ ว่าคืนเงินแค่นี้เรื่องมันจะจบเองอย่าลืมสิว่าเองขโมยส้มข้าไปขาย แถมยังขโมยลูกค้าข้าต่อหน้าต่อตาอีกและยังเอาส้มข้าไปขายครึ่งราคาอีก
งั้นฉันให้ป้าอีกเท่าหนึ่งเลยแล้วกันนะจ๊ะ นี่จะเอาไปแล้วก็หายกันนะจ๊ะ
ข้าบอกให้เองคืนตั้งแต่เมื่อวานแล้วเองไม่ยอมคืนและเองจะมาคืนให้ข้าตอนเนี้ยเองคิดเหรอว่ามันจะชดใช้กันได้
โอ๊ยแล้วป้าจะให้ฉันทำยังไงล่ะป้าจะให้ฉันทำยังไงป้าถึงจะไม่แจ้งความจับฉันป้าบอกฉันมาเลย
งั้นข้ามีทางเลือกให้เองสองทาง อยากโดนตำรวจจับหรือจะยกร้านผลไม้ให้ข้า
ป้าจะบ้าเหรอจะให้ฉันยกผลไม้ทั้งหมดเนี่ยให้ป้าอย่างนั้นเหรอ
ข้าไม่ได้บังคับ ข้าให้เองเลือกไง
เออเอาไปทั้งหมดเลยแล้วป้าก็ต้องสัญญาด้วยนะว่าป้าจะไม่เอาเรื่องฉันอะ
ตกลง ไหนๆก็ยกร้านให้ข้าแล้ว ยกผลไม้ไปให้ข้าด้วย
มาครับป้าเดี๋ยวผมช่วย
อ่ะยก
เอ้าพี่กี้เร็วๆเข้าสิเดี๋ยวป้าเขาเปลี่ยนใจหรอก
เออรู้แล้วนะโถ่เว้ย เอาไป
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิชัย เดี๋ยวฉันจะรีบส่งไปให้ใหม่เลยนะคะ อ๋อ ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้ส่วนลดเป็นพิเศษเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะคุณวิชัย สวัสดีค่ะ
เป็นไงจ๊ะที่รัก มา เดี๋ยวเขานวดให้
อืมก็นิดนึงอะค่ะ แต่ว่าปิดดีลสำเร็จแล้วค่ะ
โหแฟนใครเนี่ยเก่งที่สุดเลย
<laughs> เอ้าใบเฟิร์นเธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ทำไมฉันไม่เห็นนะ
เมื่อกี้นี้เองค่ะคุณแอน
เออแต่ก็ช่างเหอะ ไปเอาน้ำมาให้ฉันดื่มหน่อย
ได้ค่ะ
ทอง ทองฉันหายไปไหนอะ ฉันว่าฉันเอามาวางไว้ตรงนี้นี่ เมื่อกี้มันยังอยู่เลยอะแล้วมันหายไปไหนเนี่ย ไอ้ คุณเอาทองฉันไปใช่ไหมฮะ บอกมาว่าคุณเอาทองฉันไปใช่ไหม
เปล่านะ ผมก็นั่งอยู่กับคุณเนี่ยจะเอาไปตอนไหน
ถ้างั้นก็ต้องเป็นเธอ เธอเอาทองของฉันไปใช่ไหม
เปล่านะคะคุณแอน เมื่อกี้ฉันแค่เข้ามาทำความสะอาดเฉยๆ แล้วถ้าฉันเอาไปจริงๆอ่ะ ฉันจะเอาไปไว้ตรงไหนล่ะคะ
ก็ที่ตัวแกไง ไหนลองยกแขนขึ้นสิ หมุนตัวด้วย เออ ช่างเหอะ รีบไปเอาน้ำมาให้ฉันดื่มไป
ค่ะ
แหม ที่รักก็อย่าไปอารมณ์เสียไปเลยสิคะคนดี หึ บางทีที่รักอาจจะลืมเอาลงมาก็ได้นะไม่งั้นมันก็คงอยู่ตรงนี้แหละช่วงเนี้ยที่รักก็ทำงานหนักซะด้วยอาจจะเบลอๆก็ได้
อืม ก็อาจจะจริงอ่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะที่ฉันกล่าวหาคุณว่าคุณขโมยไปอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะงั้นเดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะ
เอ้า คุณจะไปไหนอ่ะ
ก็กล่าวว่าจะไปเตะบอลกับไอ้เบนน่ะพอดีไอ้เบนมันชวนมาน่ะ
ได้ค่ะ รีบไปรีบกลับนะ เดี๋ยวฉันจะเตรียมของอร่อยไว้ให้คุณกิน
แหมแฟนใครเนี่ยน่ารักที่สุดเลยเดี๋ยวเขาจะรีบกลับมานะ
หรือว่าจะลืม
เป็นไงบ้างคะ คุณแอนสงสัยอะไรไหม
ไม่เลยจ้ะ ผมบอกคุณแล้วไง ว่ายายแก่นั่นน่ะหลงผมจะเป็นจะตาย <laughs> ทีนี้แหละ เราก็จะเอาทองนี้ไปขาย แล้วหนีไปใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขไงล่ะจ๊ะ
จริงนะคะที่รัก ฉันน่ะอยากไปจากที่นี่จะแย่อยู่แล้ว ดูมือฉันสิ ด้านไปหมดแล้วอ่ะ ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทนทำงานที่นี่ไปอีกนานเท่าไหร่ ฉันจะไม่ไหวแล้วนะ
เอานะ ที่รักทนอีกแค่2 วันนะ เดี๋ยวนางแอนเนี่ยก็จะไปสัมมนาที่ต่างจังหวัดแล้ว และเราก็จะใช้โอกาสนี้หนีไปด้วยกันเนี่ยนะจ๊ะ
แล้วคุณไม่ต้องไปด้วยเหรอคะ
ไม่ต้องจ้ะ เราอย่ามัวมาพูดเรื่องของคนอื่นอยู่เลย เรามาพูดเรื่องของเรากันดีกว่านะ
พูดเรื่องอะไร จะดีเหรอคะ เดี๋ยวคุณแอนก็มาเห็นหรอก
แหม ไม่เป็นไรหรอกนะ ถ้ายายแก่นั้นมาถามถึงคุณว่าทำไมถึงช้า คุณก็บอกมันไปว่าทำความสะอาดผมอยู่ เอ๊ะ ทำความสะอาดห้องน้ำอยู่ไงล่ะจ๊ะ คุณไม่อยู่ตั้งหลายวัน ผมคงคิดถึงคุณแย่เลยนะ
แหมคิดถึงก็ไปด้วยกันสิคะเก็บกระเป๋าเลยค่ะเดี๋ยวฉันรอคุณ
เออไม่ไปดีกว่าจ้ะ คุณไปทำงานน่ะ ผมกลัวว่าถ้าไปแล้วเดี๋ยวจะเบื่อเอา
เอ้า เสียดายจังนึกว่าคุณน่ะจะไปด้วยซะอีกแล้วแบบนี้คุณจะอยู่ยังไงล่ะคะ
โอ้โหไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ถ้าผมเบื่อเบื่อเนี่ย ก็จะไปชวนไอ้เบเตะบอลก็ได้ไง
อืม แบบนั้นก็ได้เดี๋ยวพอฉันไปถึงเนี่ยฉันโทรหานะคะที่รัก
ได้เลยจ้ะที่รัก เดี๋ยวผมเนี่ยจะนับวันรอที่คุณกลับมาเลยนะจ๊ะ
อืมปากหวานแบบเนี้ยก็หลงแย่เลยสิถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนนะคะเดี๋ยวฉันรีบกลับ
จ้ะ อ่ะผมเปิดประตูให้
บ๊ายบาย
นี่จ้า
บ๊ายบายค่ะ
ฮัลโหลจ้ะที่รัก ตอนนี้ทางสะดวกแล้ว คุณรีบเก็บของได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปเก็บของเหมือนกัน จ้าที่รัก แล้วลงมาเจอกันที่ห้องรับแขกนะจ๊ะ จ้ะ เรียบร้อยแล้วเราไปกันเลยไหมจ๊ะ ไป แอน ทำไมคุณมาอยู่ที่นี่อ่ะ คุณไม่ไปสัมมนาเหรอ
อ๋อ ทางทีมงานจัดงานเนี่ยเขาขอเลื่อนวันแล้ว แต่ฉันลืมบอกคุณน่ะ แต่ก็ดีทำให้ฉันได้รู้ว่าคุณเนี่ยคบชู้
ชูอะไรครับคุณ ผม ไม่มีนะครับอย่ามาใส่ร้ายผมนะ
<laughs> แล้วนี่คุณเก็บกระเป๋าเนี่ยจะไปไหนเหรอคะ
อ๋อ ไปบ้านไอเบครับ คืนนี้มีนัดดูบอลกันนะ
แกเลิกแถได้แล้วไอ้ไอ้ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว
ความจริงอะไรของคุณ
ก็ความจริงที่ว่าแกกับอีนางใบเฟิร์นเนี่ยคบชู้กันไง สงสัยจะคบกันมานานแล้วสินะ
ไม่จริงนะผมกับใบเฟิร์นไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
ใช่ค่ะคุณแอน ฉันกับคุณไอซ์อ่ะเป็นแค่เจ้านายกับลูกน้องกัน ไม่ได้แอบคบชู้กันอย่างที่ถูกกล่าวหานะคะ
เหรอ พวกแกสองคนเนี่ยยังกล้าแถกันอีกเหรอ ได้ ฉันจะบอกความจริงให้พวกแกรู้ก็ได้ โอ๊ย มันหายไปได้ยังไง ข้างบนก็ไม่มี โอ๊ย
คุณแอนคุณแอน คุณแอนคุณแอน
อะไร แกมีเรื่องอะไรเนี่ยเข้ามาทำไมฮะไอ้ดีม
ผมมีเรื่องจะมาบอกคุณแอนครับ
เรื่องอะไร เรื่องอะไรอ้ำอึ้งอยู่ได้ ถ้าไม่พูดก็ออกไปเลย ฉันยิ่งหงุดหงิดอยู่
คือคุณไอ้กับนางใบเฟิร์นแอบคบกันอยู่ครับ
ไอ้ดีม นี่แกพูดอะไร ฮะ ฉันไม่เชื่อแกหรอก คนอย่างไอ้เนี่ยนะ จะไปคบอีนางแม่บ้านอย่างนางใบเฟิร์นอะ
แต่ผมมีหลักฐานนะคุณแอนหลักฐานอะ
หลักฐานอะไรของแก ไม่ต้องเลย แกจะมาใส่ร้ายคุณไอซ์เขาทำไมฮะ เดี๋ยวฉันไล่แกออกซะเลยนี่
แต่ผมมีจริงๆนะ
เออ ก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงอย่างที่แกพูดเนี่ย ฉันก็จะเชื่อแก แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ย ฉันไล่แกออก
ผมสาบานได้เลยว่ามันเป็นเรื่องจริงแน่นอนถ้าไม่เชื่อนะคุณแอนก็เอาไปดูเลย อะไรวะน่ะ ช็อตเด็ด
น้อย ไอ้ไอ้ ไอ้สารเลว นี่แกกล้าสวมเขาให้ฉัน แล้วแกยังกล้าขโมยทองฉันอีกเหรอ
เห็นว่าพวกเขาจะแอบหนีไปช่วงที่คุณแอนไปสัมมนานะครับ
แกมีอะไรไปทำก็ไปทำเถอะ
ได้ครับคุณแอน
ไอ้ไอ้ ไอ้เลว
แบบหมายความว่า คุณรู้ความจริงตั้งแต่วันนั้นแล้วเหรอ
ใช่ แล้วพวกแกรู้ไหมว่าฉันเนี่ยต้องเก็บอารมณ์ไว้มากแค่ไหนฮะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าฉันเนี่ยต้องการที่จะจับแกสองคนให้ได้คาหนังคาเขายังไง
โห แอน ผมขอโทษนะ ยกโทษให้ผมเถอะให้โอกาสผมอีกสักครั้งเถอะนะ
ไม่ ฉันไม่มีทางให้โอกาสกับคนอย่างแกถึงฉันให้โอกาสแกไปเนี่ยแกก็ทำผิดแบบเดิมอีก
โห ก็เพราะเป็นเพราะคุณนั่นแหละ
เพราะฉัน เพราะอะไรไม่ทราบ
เพราะคุณไง คุณมัวแต่ทำแต่งาน ไม่เคยดูแลตัวเองเลยปล่อยให้ตัวเอง แก่เหมือนยายเพิงอยู่ได้ผมเลยต้องหาคนอื่นอย่างนี้ไง
เหรอ เนี่ยเหรอเหตุผล มันฟังไม่ขึ้นเลยนะ แล้วเพราะอะไรที่ฉันต้องทำงานเนี่ย เพราะว่าฉันเนี่ยต้องหาเงินมาเปย์ผู้ชายเลวๆแบบแกนี่ไง ฉันไม่น่าหลงผิดเลย เอาล่ะ พวกแกสองคนเนี่ยรีบพากันออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ ผมขอโทษนะ ยกโทษให้ผมนะผมสัญญาแหละว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกคุณแอนอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
แกสองคนเนี่ย จะไปดีๆหรือให้ฉันฟ้องหย่าแกฮะไอ้ไอ้ ฮะหรือจะให้ฉันเรียกค่าเสียหายจากแกแกเลือกเอา
โถ่ย ไปก็ได้วะ ผู้หญิงบ้าอะไรใจแข็งชะมัด
เดี๋ยว ช่วยเอาทองที่แกสองคนขโมยฉันไปเนี่ยเอามาคืนด้วยไม่งั้นเนี่ยฉันจะแจ้งความจับแกข้อหาลักทรัพย์อีกกระทง ไหน
เอ้าแล้วยืนบื้ออยู่ทำไมอะเอาทองคืนเข้าไปดิ
โอเค ทีนี้เนี่ยพวกแกสองคนก็ออกจากบ้านฉันไปได้ละ ฉันไม่อยากให้บ้านฉันเนี่ยมีเสนียด ไป
ไปสิ
คุณไอซ์ แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ
ไม่รู้เว้ยค่อยคิด
คุณไอซ์คุณไอซ์รอฉันด้วย
หมดเวรหมดกรรมสักทีนะเรา